นี่นะร้านเปิดใหม่นะท่านผู้ชม เป็นร้านที่อยู่ตรง อำเภอเลย อันโน้นเป็นตัวอำเภอกุสุมานเป็นตัว ที่ว่าการอำเภอถัดไปประมาณสักห้าร้อยเมตรก็จะเจอร้านนี้ นะครับ ร้านสวยแล้วก็ มีที่จอดรถมอไซค์ นะครับสวยมาก คือตอบโจทย์ทุกอย่างนะร้านนี้สำหรับใครที่อยากจะทำกับข้าว นะครับผมเข้าไปดูแล้วมีครบทุกอย่างจริงอะไรจริง นะครับแล้วราคามีของโปร นะตามนี้นะ เอฟ ซี นี่นะของโปร นะครับ นี่คือสินค้าโปรโมชั่นนะ เอฟ ซี ที่เพิ่นจัดโปรให้ดูด้านหน้าเลย นะลองดูนะ เอฟ ซี ใครที่สนใจก็มาที่กุสุมานได้เนาะ ร้านนะ เป็นร้านเปิดใหม่ สวัสดีครับ เอฟ ซี เรามา เป็นอ่าเป็นแขกผู้มีเกิบอันนี้เป็นร้านเปิดใหม่อยู่กุสุมานนะ เอฟ ซี เป็นร้านเปิดใหม่ชื่ออะไรนะ
ไทยฟู้ด
ไทยฟู้ดมันมันมีสาขาอื่นด้วยไหม หรือผมไม่เคย
อันนี้อะไรเหรอเด็กๆช่วยพี่ได้ดูหน่อยดิ ข้าว ไม่ใช่นะน้ำตาลนะ
เฮ้ยทำไมน้ำตาลหน้าตาแปลกๆจังเลย เดี๋ยวมันถุงมันสวยดีเนาะ
น้ำตาลใส่ทัพพีข้าว
ดูแพคเกจจิ้งของเขาทำมา ตกใจ
ขโมยของในร้านประมาณยี่สิบข้าวแล้ว
โอ้แต่แล้ว
เอาเขาจะเอาจะไปเก็บทำไม
อ้าว นึกว่าจะขโมยจะวางลงนะ
ใครเขาจะขโมยทำเพื่ออะไรล่ะ
แต่ว่าของเขาถูกดีนะผมชอบไอ้นี่มันยาวแล้วก็ใหญ่มันแค่ยี่สิบห้าบาทเอง นี่ เอฟ ซี ทั้งใหญ่ทั้งยาว ยี่สิบห้าบาท น้องไอ้ไม่ไหวแล้วหนาวจัด อาหารพร้อมปรุง
เปิดร้านหมูปิ้งดีกว่า
หมูอะไรนะ
เฮ้ยหมูปิ้งสำเร็จก็มีเนาะ
เปิดร้านหมูปิ้ง
มีพวกหนูจะเอา
หมูปิ้งสด
ไม่เอา
หมูปิ้งสด เอฟ ซี นี่เราก็ซื้อของมา อันนี้เป็นไส้กรอกเนาะ ถุง
อันนี้อะไรล่ะนี่นะ เขาเรียกอะไรเนี่ย ซื้อไปทอดเองตานี่เขาเรียกอะไรล่ะตา
อะไรอะ
เจ้าทำงานเซเว่นเจ้าต้องรู้แหละ
เฮ้ยเขามีอันนี้ขายด้วย
อะไร ร้อยเก้าบาท
ไอ
ไก่ยอโปรโมชั่นด้านนี้ได้นะคะลูกค้า
เขามี เขามีอันนี้ด้วยนะพี่น้อง ไอ้นี่มันเป็นคล้ายๆ อ่าไอ้เนี่ย
ไปทอดแล้วหรือว่าไปเวฟ
อะไรนะไอ้แคบหมูอ่ะ
มันใช่เหรอแค่หมูเหรอไก่นะนี่นะไก่ป๊อปไม่ใช่เหรอ
ชิคเก้นป๊อป
เออไก่ป๊อป เอาไหม
มันกินยังไงอะเอาไปทอดเหรอ ไม่
กัปตัน
ครับ
ไก่ป๊อปนี่เขาเอาไปทอดใช่ไหม
ไก่ป๊อปอันนี้จ้ะลูกค้าจ๋ามีสองแบบ
ไหน
หืม
เอาไปทอดจ้ะมีทั้งแบบธรรมดากับ
ไหนคะ
spicy อ่าลูกค้าชอบแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ด อันนี้จะแซ่บเข้มข้น อันนี้เด็กทานได้ อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิม
อืม
ลองดูไหมทุกคน
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบทานแป้งเยอะเนื้อไก่เยอะกว่าเป็นตัวนี้แปดเก้าเท่ากันจ้ะ
อืม
จากร้อยยี่สิบเก้า
เราก็ยัง เราก็ยังเด็กอยู่นะ
<laughs> ได้ได้ได้
นี่นะสไปซี่นะไหม
สไปซี่แซ่บๆ
แบบรสดีหน่อย
เท่าไหร่นะนี่
อันนี้เหลือแปดเก้าค่ะลูกค้า
เฮ้ยลองดูอ่ะลองดูไม่
อันนี้เนื้อไก่จะเยอะกว่า
อืม
มีโปรลดไหมครับตรงนี้
ลดแล้วลดอีกแล้วค่ะลูกค้า
มีมีอันไหนบ้างที่จัดโปรลดเยอะๆนะ
มีไก่ยอเนี่ยค่ะปกติร้านลูกค้าหนูขายสามห้านี้เหลือยี่สิบห้า
เหรอ อ๋อไก่ยอนี่เหรออร่อยเหรอ ไม่เคยเห็นไก่ยอสักทีเคยเห็นแต่หมูยอ
เออเขาเอาส่วนมากของเราถ้าเป็นไส้กรอกจะทำเป็นไก่ ก็เลย
อ๋อ
โอ้จะแข็งเลยเหรอ
ไก่ยอย่อมาจาก
อันนี้อันนี้คนอ่าอิสลามนี่ชอบเลยนี่
ใช่
อิสลามนี่ชอบเลยนี่ ร้านแบบนี้นี่
อ่าจะแข็งอยู่แล้วเนี่ย
เนาะ เฮ้ยอะไรจะแข็ง
มือจะแข็งแล้ว
เอาข้าวด้วยบ่
เอาไปเอาตะกร้ามาอีกแล้ว
เอาวางไว้ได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 ้วางเลย อืม
โอ้นี่ไงข้างล่างมีที่วางอยู่
อืม
โอเคไซส์มินิ
โอ้ อันนี้เป็นร้านเปิดใหม่เป็นร้านที่พี่สาวมาทำงานด้วยนะนี่ พี่สาวเป็นคนมามาทำนะนี่
เหรอ
ร้านนี่นะใช่มาเป็น
อืม
พนักงานก่อสร้าง
อืม
โอ้ย
ปกติอยู่โน่นสี่สิบเจ็ด
โอ้เย็นเนาะ
โอ้อยู่ใกล้แอร์ไม่ได้เลยเนี่ย
ซื้อไปซื้อ
แอร์กี่องศาโอ้สิบเก้าองศา
เดินยังไม่ทั่วเลยสักเจ้า
สิบเก้าองศา
อะไร
อย่างเย็น
เอาไหมซอสนี่
ไม่ต้องเอาหรอกเอามา
ไม่เอาแล้วกินกับอะไรอ่ะ
เอาไก่มันต้องกินกับซอสบ่ ซอสพริกอ่ะ
อันนี้ก็ได้
อืมนะ
ไม่ต้องพริกก็ได้ไม่ใช่หรอ
เออเออเอาเอาเอา
ได้ไหมอันนี้น่ะ
ได้ อะไรก็ได้มันแบบถูกๆนะ
อืม พอแล้วเอาไปชิมก่อนดีไหม ไก่ยอเอาไปชิมสักอันหนึ่งได้ไหมลองดู
ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ท่อนยาวๆเนี่ย ไก่แดงเนี่ย
ลองดูถ้าพี่นายอยาก
เออจะอยากจะหยิบเปิดทางฝั่งไหนก็ไม่รู้
เออจะแข็งเลยนี่
อือหือ
ดูนี่
ฤดูหนาวเลยอ่ะ
<laughs>
ได้ของเล่นใหม่แล้วใช่ไหม
ถ้ามาอีกตัวนึงนี่ฟันกันได้เลยนะนี่
เล่นเยอะนะ
เฮ้ยมีเครื่องดื่มด้วยนะนี่
นี่ มีเนื้อนี่ด้วยนะ นี่
โอ้ของเยอะมากเลย แล้วแบบราคาแบบย่อมเยาด้วยนะ ราคาไม่ได้สูงนะ เอฟ ซี
โคขุน
ดูดิราคาแบบ พอดีเนาะ
สองเบาๆสิ
อือหือ โอ้เครื่องนี้ดีมาหน่อยเว้ยตู้นี้ยี่สิบองศา <laughs> ตู้นั้นสิบเก้าเลย
เต็มช็อป
เย็นเลยนะ เอฟ ซี เอ้า เราก็หาซื้อของ โอ้ของเยอะเนาะ
เป็ดแช่แข็ง
เอ้ยยอแสดงว่าเราไม่ต้องไปแบบบิ๊กซีใหญ่ๆแล้วเนาะ เราไปแถวบ้านเราก็ได้นี่ใกล้ๆนี่ ของ
ใช่นี่ไงมีเยอะแยะ
โอ้ไส้ก็มีด้านนี้ไส้
อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ
เดินดูฝั่งนั้นก่อนก็ได้
แบบว่า แพงมากเลยอ่ะ
อะไรอะ
แป้งเหรอ
อ๋อกลุ่มนี้เขาชั่งกิโลไง
โอ้แบบสดก็มีเนาะ เอ้ยยอ แบบสดก็มีเฉยเลย
ดูซุป
มากันเป็นขาเป็นอะไรเลยเนาะ โอ้เหมือนเหมือนอันห้างใหญ่ๆเลยเนาะ เหมือนห้างใหญ่เลย โอ้ไส้ตันก็มีนี่
ใช่
สองร้อยกว่าเลยเหรอ
เออ
ร้อยสองร้อยอ่ะ
ไส้ตัน ไส้ตันก็มี
ก็เคยซื้อที่ตลาดร้อยเจ็ดสิบ
ของอร่อยนะเนี่ย
โอ้ ไอ้ยา ถ้าถ้ามาซื้อจริงๆเนาะพันไม่อยู่ อันนี้ก็ ห้าไม่อยู่แล้วมั้งนี่
ไปปิ้งย่างเนาะน่าอร่อย
อะไร
อร่อย
ฮะ
ของอร่อย
ไปปิ้งย่าง
เดี๋ยว
เครื่องในเครื่องใน
ถ้าเราถ้าเราถูกหวยเนาะ
อืม
เราไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลยนี่มาร้านนี้จบเลย มีครบทุกอย่างที่เราอยากกินเลยนี่เฟรนช์ฟรายก็มี เฮ้ยเรากินหมูกระทะเรามาซื้อตรงนี้ก็ได้เลยนะนี่ เห็นมีครบหมูกระทะเซ็ตหมูกระทะได้เลยนี่นี่
อืม
อืม
ใช่ นี่ อะไรเนี่ยทำไมถูกยังนี่
ปลาหรือเปล่าเนี่ย
เออไปทำหมูกระทะอร่อยเลยนี่
อันนี้นะอันนี้นะปลาหมึกอันนี้นะเวลากินหมูกระทะน่ะ
เฮ้ยดูดิราคาไม่ได้สูงเลย
เนาะ นี่
อือหือปลาหมึกพี่น้อง
เก้าสิบเก้าบาท
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
หอยเห็นไหม ปลาอะไรเหรอ
เออ
ปลาอะไรเนี่ย
ดูราคาใน เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้สูงมากส่วนใหญ่จะอยู่ที่ร้อยเนาะ
หอยแมงภู่นี่
อืม หอยแมงภู่โอ้เวลเขาแพ็คอย่างดีเลยเนาะ แพ็คแบบดีมากดูเฟรนช์ฟรายใน เอฟ ซี
น้ำจิ้มก็มีให้หลากหลายนะจิ้มซีฟงซี
นี่ น้ำจงน้ำจิ้มเต็มเลย โอ้โห ดูเฟรนช์ฟราย นี่หมูกระทะ <laughs> ทำหมูกระทะเออเราก็ซื้อแบบ
น้ำจิ้มหม่าล่า
นี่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 น้ำจิ้มนี่ ครบเลยเนาะน้ำจิ้มโอ้สูตร
มาที่นี่จบ
จบเลยนะนี่ เรื่องทำกับข้าวนี่ใครเคยอะไรมี มีครบใน เอฟ ซี โอ้
มาใกล้จะกินแบบไหน
เออจะซื้อเนื้อบ่
นี่
เนื้อเนื้ออะไรนี่
หม
เนื้อ เนื้อหมูบ่
ู
อ๋อหมู ซื้อหมู
ถ้าหมูแพงมันก็ออก
อันนี้โลเท่าไหร่นี่
ร้อยสิบเก้าบาท
ข้างนอกเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
โอ้ถูกกว่าข้างนอกเนาะ แล้วหมูแบบ
เคยกินไหม
เราเลือกได้ด้วยนะ
กินไหมนะ
อ่า
ผู้ชายเชิญค่ะ เอาของพี่เขาดีกว่า
อ๋อลูกค้าผู้ชายเชิญ
ไม่ใช่คนละคน
น่าจะไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
อืม
นี่ เอฟ ซี เลือกเนื้อหมู
นี่หมู
โอ้ดีเนาะมีร้านแบบนี้ดีเนาะ ครบเลย
อันนี้ไปแกงอ่อมนะ
อืมเศษเนื้อแต่เนื้อที่ว่าพี่ได้กินผัดกะเพราอ่ะ
พอแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้ออีกก็ได้เราไปทำกับข้าวตอนนี้ก่อนซื้อไว้นานมันไม่ดีหรอก เราอยากค่อยมาซื้อเอา
ไม่ไม่ชิมดูเฉย
นี่มันเป็น
ก็ถือว่าก็ถือว่าไม่แพงนะเป็นเศษเนื้อ
เศษเนื้อเท่าไหร่
เศษเนื้อก็พอกินอยู่
ราคาถูกเนาะ
ระบุเลยว่าต้องเอาโลนึงเราเอาเท่าไหร่ก็ได้
นี่เอฟซี
กระดูกกระดูกนี้ก็ถือว่าถูกอยู่นะ ปกติ
ราคาแบบไม่ได้แพงมากเลย นี่ เอฟ ซี ร้านเปิดใหม่อันนี้ก็จะเป็นร้านที่พี่สาวมาทำงานก่อสร้างร้านนี้แหละช่วงหนึ่ง ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละ นะครับ พอมันเปิดเสร็จเราก็รู้อ๋อเขาขายแบบนี้เขาทำร้านนี้ นะครับเราก็ตื่นเต้น เอฟ ซี ไม่เคยมีร้านแบบนี้มาก่อนแถวบ้านเคยมีไหมร้านแบบนี้
ไม่มี
ไม่มีเนาะอันนี้ก็น่าจะเพิ่งเคยเห็นนะ
มีแต่
แต่ไม่ไม่รู้ว่าเขามีกี่สาขานะแต่เรา เราเห็นแล้วมันของมันถูกกว่าตามตลาดเนาะ สังเกตดูว่าเนื้อหมูเนื้ออะไรเนี่ยถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป แล้วก็เป็น เนื้อหมูขึ้นห้างส่วนใหญ่มันจะแพงกว่านะ เนาะอันนี้มันถูกกว่าเป็นไปได้ยังไง <laughs> ของถูกกว่าข้างนอกตลาดสดอะ
โอ้มีเขาเรียกนะซุปแจ่วฮ้อนด้วย
โอ้ยยอแบบ
ข้างบน
ของแบบจบ ในที่เดียวใน เอฟ ซี โอ้ของเยอะมากนะ สุดยอดจริงอะไรจริงนะ เอฟ ซี
ค่ะเดี๋ยวก็มีก็มี
อ่ะโอเคครับพี่น้องนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะของ
กัปตันเอารถมากัปตัน
ของเยอะจริงอะไรจริงนะ โอ้เต็มคันแล้วเรา
ช่วยลดแล้วนี่
อ่ะ เอาข้าวเพิ่มนะ เอฟ ซี
พี่เดชถือหนักตั้งนาน
อืม เอาเพิ่มบ่หรือเอาเปลี่ยน
ซื้อเอาไว้นั่นแหละ
อืม
ดีแล้วเนาะที่ผมเข็นรถมา
อืม
มันจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตก
พอแล้วไม่ต้องเอาเอาเยอะหรอกเดี๋ยวเราก็มาได้บ่อยๆร้านเขายังอยู่ตรงนี้เรื่อยๆอยู่ตรงกุสุมานเอง
ตกนะกัปตัน
ไป อ่ะฝากไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี สวัสดีครับ
ไปก่อนค่อยจะผ่อน